ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
ฝากกดปุ่มสนับสนุนที่ด้านล่างคลิปมุมขวามือ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่กันก่อนนะคะ ชาวกรกฎลองอธิษฐานดูซิว่าวันนี้จะได้ไพ่เศียรร้อยแปดเป็นเศียรอะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้น ว่าจะหยิบได้เศียรอะไรมา ยังไงก็ <coughs> ขอให้ชาวกรกฎนะ ก็ให้ระวังตัวอยู่ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโควิดยังอยู่คู่กับเรานะ สงสัยเขาจะอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดไป <laughs> เพราะป่านนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ นะ แต่บางทีเราก็หละหลวมนะ อืม เราก็อย่ากาดตกแค่นั้นเอง ก็ระวังตัว นิดนึง แต่เหมือนอาจารย์เมื่อก่อนก็กลัวมากนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มไม่กลัวเหมือนกัน แต่ก็ยังกลัวอยู่ดี ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะ อุ๊ย โชคดีจังเลยอะกรกฎเนี่ย ดูไพ่เศียร ของเรานะคะ นะ ว่าได้เศียรอะไร ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบกลางที่จะสถิตอยู่กับคุณเนี่ย ตลอดเดือนเนี้ย นะคะ หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ นะ ก็จะบ่งบอกจากไพ่ใบกลางนี่แหละนะ เอ่อ คุณได้เศียรของพระอิศวรเจ้านะคะ อ่า เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นยังไง ส่วน ใบข้างๆเนี้ย เป็นเศียรน้องกุมาร แต่เป็นกุมารผู้ชายนะคะ อันนี้เป็นเศียรของ เอ่อ พระฤาษีอาราธดาบสที่เป็น เอ่อ อาจารย์ของพระพุทธองค์เนาะ ที่ เอ่อ ปิดการรับรู้ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้รับรู้อะไรอีกแล้ว ก็ไม่สามารถนิพพานได้ ไม่สามารถฟังพระพุทธเจ้าท่านเทศน์ได้นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดาย นะ ท่านก็ยังคงลอยอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นดวงแก้วลอยอยู่ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะ เป็นเศียรพระพิฆเนศกับเศียรพระศิวะมหาเทพนะ เศียรพระศิวะกับเศียรพระอิศวรเจ้าในความหมายของอาจารย์คือองค์องค์เดียวกันนะคะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ เอ่อ ในไพ่ชุดนี้เนี่ย โอ้โดดเด่นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรหลายๆเรื่องนะแต่ก็จะขอพูดเรื่องงานก่อนนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎฟังให้ดีๆนะ งานของคุณ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่าได้รับมอบหมายงานที่หนักหน่วงขึ้น หรืออาจจะได้ ไปทำงานใหม่ๆร่วมกับทีมใหม่ๆนะมี connection ใหม่ๆได้เข้าไปเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ที่มันไม่ใช่แนวเลยอะไรเงี้ยฉันจะบอกว่าฉันไม่ใช่แนวของฉันอะไรเงี้ยแต่ฉันก็ต้องทำจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ นะ ทั้งสองใบเลยนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเรานะหรือ เอ่ออาจจะแปลได้อีกความหมายนึงว่ากรกฎผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก ทีนี้บางทีอ่ะเราอาจจะได้รับบทเรียนราคาแพงจาก ผู้ชายก็ได้นะอาจารย์ตีเป็นไพ่แบบนี้เพราะว่าไพ่เนี่ยไม่มีผู้หญิงเลย ไม่มีผู้หญิงทั้งห้าใบไม่มีเศียรหัวโขนเลยมีแต่เศียรของผู้ชายนะคะอาจจะได้เรียนรู้ อะไรแปลกๆจากแฟนจากผู้ชายหรือมีบทเรียนอะไรแบบเข้ามาในชีวิตอะให้เรา เออเขาเรียกอะไรเป็นเป็นบทเรียนในในหน้าหนึ่งของหนังสือเล่มหนึ่งอย่างเงี้ย เอาจดบันทึกไว้อย่างเงี้ยถึงความทรงจำอันเนี้ย ว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วเราจะกลับไปหรือไม่กลับไปอีกอะไรมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะมันคือแบบเหมือนเราเปิดหนังสือแล้วก็เออไปเจอบทเรียนแบบนี้อ่ะมันก็คือชีวิตเราหน้าหนึ่งเหมือนประมาณอย่างเงี้ยนะ เอ่อสิ่งแปลกใหม่พวกเนี้ย ลัคนากรกฎจะได้เรียนรู้หมดเลยนะคะแล้วคุณก็เลือกเอาคุณก็เลือกเอานะคะมันจะมีความรู้ทางดีและไม่ดีประสบการณ์ดีและไม่ดีเกิดขึ้นนะทีนี้ สิ่งที่อาจารย์ได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ ก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ ไปคิดไต่ตองดูว่าจะเดินไปข้างหน้าต่อจะหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะถอยสำหรับ บุคคลแต่ละคนที่เราได้เรียนรู้เขามานะคะพอมาพูดถึงเรื่องงานปุ๊บก็ในทำนองเดียวกันงานชนิดนี้มันยากคุณไม่ถนัดนะหรือว่าคิดเอาอยากจะลองไหมอยากจะทำต่อไหมอยากจะเรียนรู้เพิ่มไหมหรือมันสนุกดีอาจทำต่อเพื่อให้ได้ความรู้หลากหลายเข้ามาในชีวิตเพื่อเป็นประสบการณ์ของเรานะเพื่อจะเป็นในแง่มุมนึงอ่าเพื่อจะทำให้เราเก่งขึ้นหรือมีความรู้มีสิ่งแปลกใหม่ขึ้นเพื่อที่จะไปต่อยอดทำอะไรสักอย่างในอนาคตกรกฎก็สามารถทำได้นะเพราะว่าไพ่คุณได้เศียรพระพิฆเนศด้วยไงนะอาจารย์มองว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับ กรกฎในช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีหมดทุกๆอย่างเลยนะคะ ดีหมดในทุกเรื่องนะคะแล้วสามารถทำแล้วประสบความสำเร็จสูงด้วยนะ ทีนี้ อยากจะขอเตือนกรกฎไว้อย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเรื่องงาน หรือเรื่องเงิน หรือ อะไรก็ตามแต่ อยากจะให้กรกฎเนี่ย ปิดตาไว้ข้างหนึ่ง นะไม่ว่าจะเรื่องงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าเรื่องเงินที่ต้องจ่ายออกไปต้องเสียไปหรือต้องแลกอะไรก็ตามเพื่อให้ได้มานะคะให้กรกฎปิดหูปิดตาไว้เลยปิดตาไว้ข้างหนึ่งก็ได้หรือว่าทำเป็นหลีๆตามองไม่เห็นก็ได้อะไรเงี้ยเออจากเคยเห็นเต็มที่ร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจจะหลีให้เหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยหลับหูหลับตาปล่อยมันไปแล้วธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้าดีนะมีผลสัมฤทธิ์แล้วก็สามารถขยายโอกาสทางธุรกิจได้มาก แล้วก็จากธุรกิจเล็กๆมันอาจจะกลายเป็นงานชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดงชิ้นสำคัญในชีวิตคุณเลยก็ได้นะเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะเนี่ย ไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาข้างเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้น บางอย่างอย่าเป็นคนตรงเกินไป ซิกแซกบ้างก็ดีหรือว่าไม่พูดบ้างก็ดีหรือเห็นแล้วก็เงียบไว้หน่อยก็ดีก็ช่างเขางานเราเดินได้ก็จบ โดยที่เออเราไม่ต้อง โดนเอาเปรียบมากอะไรเงี้ยนะคะบางอย่างเราจะทำการใหญ่ มันก็ต้องยอมนะ ยอมแต่ว่าเรายอมระดับที่เรารับได้นะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจนน่าเกลียดเกินไปก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้เนาะอืมก็ถือว่างาน ออกมาดีนะคะใช้ได้การเงินของกรกฎก็ดำเนินไปด้วยดีนะก็ให้ ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรที่มันแบบว่างดได้ก็งดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เก็บเงินให้มันมากนะเพราะดูจากในไพ่ทั้งทั้งห้าใบเนี้ย เดือนมีนาเนี่ยกรกฎบางคนเริ่มเริ่มเก็บเงินได้นะเริ่มมีเงินเก็บเริ่มแบบว่าจัดสรรปันส่วนเงินได้ดีขึ้นบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นแคชโฟลว์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ มองดูระยะยาวกรกฎก็รอดนะเรื่องการเงินนะคะแล้วในเดือนนี้ก็จะมีเงินเข้ามาอาจจะเป็นเงินพิเศษหรือรายได้พิเศษที่คุณได้จากความรู้หรือว่าสิ่งแปลกใหม่ที่คุณจะทำเนี่ยแหละนะคะจะได้เงินพิเศษเข้ามาด้วยนะคะมาได้ได้ใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่าฟุ่มเฟือยมันก็แล้วกันนะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเนาะ <coughs> เออกรกฎคนไหนที่ผ่านมานะ ไม่เคยมีลูกอาจจะได้ลูกนะไม่ว่าในอดีตคุณจะแท้งมาคุณจะเสียลูกไป เอ่อโดยที่แบบว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยเด็กพวกเนี้ยจะกลับมาเกิด พูดแล้วก็ขนลุกนะอืมคือ เด็กอะที่คุณเสียไปอะ ด้วยกรณีเหตุผลใดๆก็ตามเขาจะกลับมาเกิดเขารออยู่นะหรือไม่เช่นนั้นก็คือ อาจจะเป็นกุมารที่บ้านคุณก็ได้หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้ เขาจะมาเกิดเป็นลูกคุณเนี่ยเขารออยู่นะมีนะกรกฎจะได้จริงๆนะคะแล้วเพราะว่าดูไพ่ไพ่สรุปนะ นี่ก็พ่อนี่ก็ลูกนะ พระศิวะนี่พระพิฆเนศนี่พ่อลูกนะและนี่ก็เป็นกุมารเขาขึ้นเขาไพ่มันอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้ นะคะอยู่แถบนี้เลยขึ้นมาอยู่แถบนี้นะคะตรงกันนะอาจารย์ตีความหมายเลยว่ากรกฎได้ลูกแน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะใครที่อยากได้แต่คนที่ไม่อยากได้บางทีก็มา อืมถ้าใครที่ยังไม่อยากได้ไปจุดธูปหน้าหิ้งพระตัวเองเลย บอกว่าลูกขอก่อนอะไรเงี้ยยังไม่พร้อมอะไรก็ว่าไปนะเพราะว่าดูแล้วคือเด็กเขาต้องการที่จะมาเกิดแล้วมันถึงเวลาของเขาแล้วที่จะมาช่วยให้กรกฎรวยขึ้น กรกฎคนไหนที่ได้ลูกภายในปีนี้นะคะเนี่ยปีกระต่ายเนี่ย รวยนะ ลูกก็รวย แล้วก็พ่อแม่ก็รวยด้วย คือเขาให้โชค ลูกจะมาให้โชคนะคะ เหมือนเทวดาให้โชค เทวดา ใหญ่ๆเขาอาจจะส่งกุมารส่งเด็กน้อยส่งอภิชาตบุตรมาให้เกิดกับคุณก็ได้เพื่อให้มาช่วยเหลือครอบครัวคุณหรือว่า มาหนุนดวงทำให้พ่อแม่ มีกินมีใช้มาหนุนดวงทำให้ อุปสรรคมันน้อยลง เออแล้วก็ ให้รวยขึ้นนะดวงเป็นแบบนี้ดวงมันเกื้อเกื้อกูลเกื้อหนุนกันนะคะกรกฎใครยังไม่มีลูกนะถ้าพร้อมมีก็คือปล่อยเลย เพราะว่าดวงเขาจะมาหนุนนะ ถือว่าเป็นการเป็นโชคดีนะถ้าคุณได้ลูกนะคะ อืม เอ่อ แล้วก็กรกฎที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์นะชีวิตความรักจะสมบูรณ์แล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างฐานะได้มั่นคงนะคะเหมือนพระศิวะกับพระแม่ปารวตีเนี่ยแล้วก็จะมาได้บุตรก็จะเสริมความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกรกฎคนไหนที่ได้เศียรพระพิฆเนศนี่นะ จะต้อง กราบพ่องามๆเลยนะนะทีนี้คนที่ทำบุญสุนทานเดินสายบุญมาเยอะๆนะรอบเนี้ยกรกฎจะได้ใช้บุญแล้วนะ คือจะมีสิ่งวิเศษอะไรบางอย่างไม่รู้อะที่เทวดาจะให้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาใครอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้คู่ดีคือในช่วงจังหวะเนี้ย ตั้งแต่มีนานี้เป็นต้นไปนะ ถึงประมาณกลางปีอะกลางปีหน้า กรกฎจะมีโชคดีกับพวกสินทรัพย์พวกนี้นะนะพวกเงินทองเรื่องความรัก <coughs> มันจะสมหวังแต่ว่าบางอย่างมันมีอุปสรรคทุกอย่างแหละอาจารย์ก็ไม่ได้พูดถึงนะมันมีทุกอย่างนะคะแต่ว่ากรกฎจะประสบความสำเร็จ นะ พูดง่ายๆก็คือถึงถึงเวลาคนมันจะรวยมันห้ามไม่ได้หรอก นะช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะก็ลังไม่อยู่นะ ส่วนเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว กรกฎก็ เอ่อมีโอกาสนะคะที่จะได้ไปรีแลกซ์นะไปรีแลกซ์ไปท่องเที่ยวนะคะเพื่อพักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนสมองไปกับคู่ไปกับอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้ไปมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้พักผ่อนหลายๆวัน <coughs> นะเพื่อได้รีแลกซ์สมองบ้างอะไรบ้างคลายเครียดเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปทำบุญตามวาระต่างๆด้วยทีนี้ลัคนาราศีกรกฎอาจจะนะในช่วงจังหวะเดือนนี้ อาจจะมีประเด็นตรงที่ว่า เอ่ออาจจะมีเซนส์รุนแรงนิดนึง เซนส์แบบสัมผัสที่หกหรืออะไรของเราอ่ะเราอาจจะได้สัมผัสกับสิ่งเหนือธรรมชาติก็เป็นได้นะคะในช่วงจังหวะนี้เซนส์จะแรงพลังจะเยอะนิดนึงฉะนั้นบางทีเราไปเที่ยวไปอะไรนะคะก็อยากจะให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็สัมภเวสีอะไรพวกนี้นะคะนะให้เทวดาด้วยเทวดาประจำตัวเทวดาแถวๆนั้นอะไรอย่างนี้นะคะนะเพื่อเป็นการแบบว่า เขาเรียกอะไร เอ่อถ้าเป็นหมอจะบอกว่าป้องกันกันแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องไปโดนสิ่งเหนือธรรมชาติมารบกวนเราเยอะคือเราให้ไว้ก่อนเลยนะคะเราให้ไว้ก่อนเลยอืมเพราะว่าเราจะมีเซนส์พิเศษอะไรบางอย่างที่มันแบบ มันมันมันเยอะขึ้นนะส่วนคนที่ที่มีอยู่แล้วมันก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะช่วงนี้ไปเดินทางไปไหนก็ระวังสิ่งเหนือธรรมชาติแบบนี้ไว้นิดนึงนะคะเอ่อเรื่องไป ไปงานศพนะหรือว่าไป ที่เขาแบบไปถอนศาลถอนเสาถอนอะไรกันคือพวกเนี้ยพิสดารพวกนี้กรกฎห้ามไปนะคะนะให้หยุดไว้ก่อนในเดือนมีนาคมเนาะผ่านได้คือผ่านนะคะในเดือนนี้นะคะเพราะว่าตาเราเราจะมีเซนส์ไง เออไม่อยากไม่อยากให้ไปเห็นของพวกนี้เยอะบางคนจิตไม่แข็งอะ่ะแล้วไปเห็นเนี่ยมันมันไม่โอเคนะมันจะทำให้เราจิตตกแล้วก็มันไม่ดีอ่ะสรุปว่าเป็นไม่ดีแล้วกันบางอย่างมันพูดออกสื่อไม่ได้นะคะ อืมอ่า ก็ อาจารย์ก็ขออวยพรเนาะให้กรกฎอ่ะ สำเร็จทุกอย่างนะคะนะเพราะว่าได้เศียรพ่อพิฆเนศไม่ต้องกลัวแล้วทั้งงานเงินความรักบ้านช่องอะไรก็ได้หมดสมความปรารถนาก็เราเป็นเศรษฐีคนใหม่ก็แล้วกันนะคะกรกฎนะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะมาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้างและอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะแล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่า เอ่อ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะ ก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะ จะโทรเข้ามาที่เบอร์กลาง หรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะ เพื่อนัดหมาย ถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขิน ก็โทรมาเล่า หรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาละกันนะคะ แล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดปุ่มสนับสนุนที่ด้านล่างคลิปมุมขวามือ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ